เล่าเรื่องผี ตอนตีสอง เรียกรถไปส่งวัด เรื่องเล่าจากคุณดล มาเล่าให้คนนอนวัดฟัง เพื่อนำไปเล่าถ่ายทอด ในช่องเล่าเรื่องผีตอนตีสอง คุณดล อายุสามสิบเจ็ดปี มีอาชีพขับรถแท็กซี่กะดึก ในเมืองหลวงก็คือกรุงเทพมหานคร ยึดอาชีพคนขับรถมาประมาณสิบกว่าปีแล้ว ชำนาญในทุกเส้นทางเป็นอย่างดี คุณดลเป็นหนุ่มโสดลูกติด แฟนไปติดพันกับชายอื่น ทำให้คุณดล ได้หอบลูกหนีมาสู้ชีวิตที่เมืองกรุง ยึดอาชีพคนขับรถแท็กซี่ตามที่เอ่ยข้างต้น ลูกชายคุณดลมีอายุเจ็ดขวบ คุณดลเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว ที่ขยัน อุทิศตนทุ่มเทกับการทำงาน ขับรถแท็กซี่กลางวันและกลางคืน เพื่อนำเงินมาเลี้ยงดูบุตรของตน ด้วยประสบการณ์ในการขับรถแท็กซี่ ก็เจอเรื่องดีและไม่ดีมามากมาย มีอยู่วันหนึ่ง กลางดึกของค่ำคืนที่เงียบสงัด ปราศจากผู้โดยสารในเวลานั้น เป็นเวลาประมาณหกทุ่มจะเข้าตีหนึ่ง คุณดลขับรถหาผู้โดยสารตามปกติ แต่วันนี้ เป็นวันอะไรก็ไม่รู้ได้ เหมือนจะมีพายุเข้า ลมแรงฝนทำท่าจะตกลงมา ทำให้ไม่ค่อยจะมีผู้โดยสารมาใช้บริการรถแท็กซี่เลย ตอนกลางวันก็พอได้รับผู้โดยสารบ้าง ตกกลางคืนปกติจะมีกลุ่มนักท่องเที่ยวกลางคืน รับจากผับ ไปส่งหอพักบ้าง บางราย ดวงซวยของคุณดล นักท่องเที่ยวราตรีใช้บริการรถแท็กซี่ของคุณดล บางครั้งก็อาเจียนในรถ ไม่คุ้มค่ากับการโดยสารที่ต้องไปทำความสะอาดภายในรถ บางรายบ่นต่อว่าค่าโดยสารแพง กล่าวหาคุณดลสารพัด โกงปรับมิเตอร์เองบ้างสารพัดที่จะเจอ คุณดลได้บ่นให้ฟังแบบนั้น ค่ำคืนนี้ก็เช่นเดียวกัน ขับรถมาตามเส้นทางเดิมไปเรื่อยๆ เพื่อหาผู้โดยสาร ปรากฏเห็นหญิงสาวรูปร่างหน้าตาดีสวยมากเลยทีเดียว เธอยืนโบกรถแท็กซี่ตรงป้ายรถเมล์ เธอยืนอยู่คนเดียวกลางดึกของค่ำคืน ที่ฝนกำลังจะตกในตอนนั้น เวลาป่าเขาหกทุ่มจะเข้าตีหนึ่งแล้ว คุณดลเองก็เอะใจ สาวสวยร่างผอมบางขนาดนี้ ทำไมเธอมาที่เปลี่ยวๆเช่นนี้มันอันตรายและมันดึกด้วย หรือว่าเธอเพิ่งกลับจากมาเที่ยวผับแถวนั้น ผมคิดในใจ จากนั้นก็ขับรถไปจอดรับเธอขึ้นรถ หลังจากขึ้นรถได้สักพักหนึ่ง เธอไม่ได้พูดไม่ได้จาอะไรเลย ผมจึงถามตามมารยาทออกไปว่า น้องครับ น้องจะลงตรงไหนดีครับ เธอก็เอาแต่ก้มหน้าก้มตา เหมือนหลบสายตาของผม ถามย้ำไปอีกรอบหนึ่ง เอ๊ะ ก็ไม่ตอบอะไรออกมา เธอจึงตอบเพียงแค่ว่า ให้ผมไปส่งที่หน้าวัดแห่งหนึ่ง ห่างกันไม่ไกลมากนัก ผมก็โอเคครับตามนั้น ในขณะนั้นผมก็คิดไปเองว่าเธอคงเมา หรือทะเลาะกันกับแฟนมาหรือเปล่า ผมก็ไม่กล้าที่จะไปถามหรือไปรบกวน ก็ขับรถไปจนจะถึงที่หมาย ใกล้จะถึงเขตกำแพงหน้าวัดแล้ว พิกัดที่เธอได้บอก พูดตรงๆเลยนะครับ คนขับรถกลางดึกเหมือนผมเนี่ย ถึงรู้ว่ามันวังเวงกลางค่ำกลางคืนแบบนี้ มันก็ทั้งอันตรายจากคนรอบข้าง หรือกลัวสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็น ผมเองก็เช่นเดียวกันแหละครับ ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ผมคิดในใจไป คิดไปได้สักพักหนึ่ง ก็ไปจอดตรงทางเข้าบริเวณหน้าวัด เธอบอกเพียงแค่ว่า จอดตรงนี้แหละ ผมก็โอเคครับ ได้ครับ และรับเงินจากเธอมา ก่อนที่ผมจะออกรถไปนั้น ผมก็แอบมองกระจกมองหลังว่า เธอจะเดินไปซอยไหน หรือว่าบ้านเธออยู่ในชุมชนใกล้วัด ผมก็แอบเป็นห่วง ผมกำลังจะขับลับสายตาจากหน้าวัดไปแล้ว พลัน สายตาของผมก็หันไปมองกระจกมองหลังอีกรอบหนึ่ง ปรากฏว่าเธอหันหน้ามามองเหมือนมันสบตากันในกระจกนะครับ ผมก็ตกใจนะ คิดว่าเธอรู้ได้ยังไงว่าผมกำลังจ้องมองเธอผ่านกระจก และเธอก็ไม่ได้เดินไปไหน ยืนอยู่ที่เดิมบริเวณหน้าวัด จากนั้นผมก็ขับรถออกไปโดยไม่ได้คิดอะไร เช้าวันใหม่ของการเริ่มต้นสู้ชีวิตของพ่อเลี้ยงเดี่ยวอย่างผม วันนี้ผมได้มีโอกาสขับรถคู่ใจของผมไปส่งลูกที่โรงเรียน เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ก็ขับรถแท็กซี่คู่ใจไปทำงานรับส่งผู้โดยสารตามเคย ในทุกๆครั้งที่ผมจะขับรถ ผมก็ไม่ลืมที่จะยกมือขึ้นไหว้พระบริเวณด้านหน้าของรถ เพื่อให้ขับรถได้ปลอดภัย และมีผู้โดยสารมาใช้บริการให้เยอะๆ วันนี้เป็นอีกวันที่ผมได้รับผู้โดยสารมาขึ้นรถเยอะกว่าวันที่ผ่านๆมา ผมแอบดีใจ ถึงแม้จะเหนื่อย แต่มันก็เป็นหน้าที่และความรับผิดชอบเบื้องหลัง เวลาหกโมงเย็น เป็นเวลาที่ผมจะขับรถกลับบ้าน เพื่อพักผ่อนเอาแรง และรับประทานอาหารเย็น ก่อนที่จะมาสู้งานอีกทีในเวลา ยี่สิบนาฬิกา เวลาอันน้อยนิดที่ได้พักผ่อนอยู่กับลูกแต่ก็ใช้ให้คุ้มค่า เมื่อได้เวลาการทำงานกะกลางคืนอย่างเช่นทุกๆวัน ผมก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จสรรพ ก็ขึ้นรถสู้ชีวิตอีกครั้งในกลางคืน เหมือนเช่นทุกๆวันที่ผ่านมา วันนี้ไม่รู้ว่าผมเป็นอะไร มีอาการเหนื่อยล้าแปลกๆเหมือนคนไม่ค่อยจะสบาย ผมก็อดทนสู้ฝืนขับรถต่อไป เพราะมันหยุดไม่ได้ วันนี้เองผมได้มีโอกาสขับรถไปส่งผู้โดยสารคนหนึ่ง ในเวลาประมาณสี่ทุ่มไปไกลมากนะครับนอกชานเมือง กลับเข้ามาถึงเขตในพื้นที่ที่ผมขับรถเป็นประจำเวลาก็ป่าเข้าห้าหกทุ่มอีกแล้ว ผมขับรถไปทางเก่าทางเดิมเพื่อรับผู้โดยสารเหมือนเช่นทุกๆคืน สายตา เหลือบมองไปเห็นผู้โดยสารเบื้องหน้า ตรงบริเวณไหล่ทางป้ายรถเมล์ที่เดิม เธอคนนั้น ยืนโบกมือเรียกรถผม เมื่อขับเข้าไปใกล้ ไฟหน้ารถสาดส่องเข้าไปที่ใบหน้าของเธอ ปรากฏว่าเป็นหญิงคนเดิมที่เมื่อวาน ผมได้ไปส่งเธอที่หน้าวัด มาวันนี้เวลาเดิมสถานที่เดิม เพิ่มเติมก็คือชุดที่เธอสวมใส่ก็เป็นชุดเดิมเมื่อวาน ผมก็คิดในใจว่า เธอคงมาทำงานช่วงกลางคืนแถวบริเวณนี้ก็เป็นได้ เพราะอาจจะเป็นช่วงหลังเลิกงานของเธอ เมื่อเธอขึ้นรถมาแล้วนั่งก้มหน้าไม่ยอมพูดไม่ยอมจากับผมเหมือนตามเคย ผมก็เลยถามเธอออกไปตามมารยาท ว่าจะให้ผมไปส่งที่ไหน เธอบอกผมว่า ไปส่งหน้าวัดที่เดิม เสียงตอนนั้นมันเย็นเยือก ผมก็โอเคตกลงตามนั้นนะครับ ขับรถไปเรื่อยๆเกือบจะครึ่งทางแล้วล่ะครับวันนี้ ถนนโล่งไม่ค่อยมีรถ เวลาป่าเข้าหกทุ่มจะตีหนึ่งเหมือนเดิม ทันใดนั้นเอง รถผม เหมือนจะขับช้าลง มีกระตุกบ้างเล็กน้อย เหมือนอาการน้ำมันจะหมด แต่ผมก็มั่นใจนะครับว่าผมเติมเต็มถังตลอดไม่เคยขาด ผม ก็จึงขออนุญาตเธอขับรถไปจอดข้างทาง สักครู่หนึ่งเพื่อเช็ครถก่อน เธอพยักหน้ารับ เป็นเชิงรับทราบและรับรู้แล้ว เมื่อผมลงมาจากรถ ไปเปิดกระโปรงหน้ารถเพื่อเช็คสายไฟระบบเครื่องยนต์ ดูว่าน้ำมันเครื่องหม้อน้ำปกติหรือเปล่า จึงขึ้นรถมาเพื่อจะขับต่อไป ในทันใดนั้นเอง ผู้หญิงผู้โดยสารที่ผมขับรถพาเธอมาและจอดริมทางในตอนนี้ เธอมานั่งด้านหน้าฝั่งคนขับ ผมก็แอบตกใจเล็กน้อย ปกติเธอจะนั่งด้านหลังคนขับ ผมก็เอะใจว่าเธอเปิดประตูด้านไหนและเดินมาขึ้นรถตั้งแต่เมื่อไหร่ ในเมื่อผมก็สำรวจรอบรถ ยังไม่เห็นว่าเธอจะลงจากรถมาเปิดประตู หรือว่าเธอไม่เปิดประตูรถเธอก้าวข้ามจากเบาะด้านหลังไปยังด้านหน้า แล้วเธอจะทำไปเพื่ออะไรล่ะ ผมก็เป็นคำถามในใจของผม ขณะที่กำลังขับรถออกไปส่งเธอที่หน้าวัด ผมจึงถามเธอในเชิงแซวออกไปว่า คุณครับ ด้านเบาะหลังแอร์ไม่เย็นหรอครับทำไมได้ย้ายมานั่งด้านหน้า เธอพยักหน้าและตอบแค่ว่า ค่ะ ผมก็อ๋อครับต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะรถผมมันเก่า แต่ผมรู้ดีว่ารถของผมแอร์เย็นมากๆนะครับ และวันนี้มันก็เย็นมากเย็นแบบผิดปกติด้วยซ้ำไป ผมขับรถใกล้จะถึงเขตวัดที่เดิม ที่เธอจะลงและให้จอด บรรยากาศตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งกว่าๆจะเข้าตีสอง เมื่อขับรถมาถึงบริเวณหน้าวัด ผมกำลังจะจอดรถ ปรากฏมีเสียงสุนัขเห่าหอนต้อนรับผมเป็นอย่างดี มันแปลกแปลกมากๆผมขับมาจอดหน้าวัดกำลังจะจอดรถ เธอชี้มือบอกให้ผมขับเข้าไปในวัด ที่วัดไม่ได้มีประตูปิดนะครับผมก็ขับเข้าไป ตอนนั้น ผมมีความรู้สึก มันเหมือนขนลุกและกลัวปนเปกันไป เอะใจว่าเธอทำไมให้ผมเข้าไปส่งในวัดในเวลาแบบนี้ด้วย หรือว่าเธอจะเอารถไปจอดไว้ในวัด ขับเข้าไปในวัด สุนัข ก็พร้อมใจกันเห่าหอนตามทางรถที่ผมขับผ่าน ผมถามเธอว่าจะให้ผมไปส่งตรงไหน เธอชี้ไปบริเวณหน้าอุโบสถ เธอก็บอกให้ผมจอดและจ่ายค่ารถไม่พูดไม่จา แล้วก็เดินลงรถจากไป ขณะที่ผมกำลังจะเก็บเงินเข้ากระเป๋าอยู่นั้น ผมก็เหลือบมองไปว่าเธอจะเดินไปทางไหนรถของเธอจอดที่ไหน ทำไม เธอเดินไปเหมือนไม่ก้าวขาเลย หรือว่าผมมองในเวลากลางคืนก็เลยไม่ชัดนัก อีกอย่าง ทำไมเธอเดินเหมือนคุ้นชินกับสถานที่เช่นนี้ ไม่กลัวผีบ้างหรอเป็นคำถามในใจที่ผมฉุกคิดขึ้นมา ผมไม่ทันที่จะคิดไปอย่างอื่นปรากฏภาพเบื้องหน้า เธอกำลังจะเดินมุ่งหน้า ตรงไปที่ศาลาบำเพ็ญกุศลศพ เธอหันหน้ามายิ้มให้ผม แต่หันมาแค่หัวนะครับ ใบหน้าของเธอในเวลานี้ มันเต็มไปด้วยเลือดหน้าเละมองดูสยองมาก ผมตกใจพยายามตั้งสติ ระลึกถึงพุทธคุณที่อยู่หน้ารถของผม พยายามฝืนขับรถต่อไป ในตอนนี้ ขาแข็งตัวเกร็ง มองจ้องเธออยู่อย่างเดียว ผู้หญิงเบื้องหน้าของผมในเวลานี้ เธอเดินทะลุเข้าไปในศาลาบำเพ็ญกุศลศพภายในวัด ผมเห็นชัดและตกใจกลัวเป็นอย่างมาก เกิดมาในชีวิตขับรถแท็กซี่มาก็นานเพิ่งเคยมาเจอประสบการณ์เจอผีแบบนี้ จากนั้น ผมก็ขับรถออกมาจากวัด รีบบึ้งรถกลับบ้านทันทีไม่รับผู้โดยสารอีกแล้วในตอนนี้ เมื่อกลับถึงบ้านรีบเข้าห้องนอน นอนกอดลูกชายหลับไปตอนไหนไม่ทราบได้ เช้าวันใหม่ ผมตื่นนอนมาด้วยการเพลียๆเหมือนจะไม่สบายด้วยซ้ำ ผมทานอาหารเสร็จก็เตรียมจะขับรถคู่ใจของผม รับส่งผู้โดยสารตามเคย วันนี้ทั้งวันผมขับรถไปใจเหม่อลอย ทำให้นึกย้อนไปเรื่องเมื่อคืนที่เจอผีให้ไปส่งที่วัด กำลังคิดไปถึงเรื่องเมื่อคืนก็มีสุภาพสตรี ดูจากลักษณะแกแล้ว น่าจะเป็นหญิงวัยกลางคน เธอมายืนโบกเรียกรถผม พร้อมด้วยสิ่งของมีผักผลไม้มากมาย เหมือนป้าแกเปิดร้านขายของชำ ป้าแกเดินขึ้นมาที่รถ พร้อมของพลุงพลังบอกให้ผม ไปส่งบริเวณชุมชนแถววัด ผมก็ตกใจนิดหน่อยเพราะมันเป็นวัดเดียวกันกับที่ผมไปในเมื่อคืน ผมก็แอบคิดว่า คงไม่ใช่ผีมาหลอกกันกลางวันแบบนี้หรอกมั้ง ผมแอบคิดในใจ เมื่อไปถึงบริเวณบ้านของป้าแก ป้าแกเปิดร้านอาหารและขายของชำ พอดีผมมาส่งแกและผมจะขอทานข้าวเที่ยงด้วย ป้าแกก็จ่ายค่าโดยสารลงจากรถ ผมก็จอดรถติดกำแพงวัด เพื่อพักรถและลงมาทานข้าวอาหารเที่ยงที่ร้านของป้าแกด้วย ผมสั่งอาหารสิ้นคิดก็คือ กระเพราไก่ไข่ดาว คิดไม่ออกว่าจะกินอะไร ก็จะสั่งกระเพราไก่ไข่ดาวนี่แหละครับ อาหารสิ้นคิดของผม เมื่อรับจานข้าวมาทาน ป้าแกก็พูดบ่นพึมพำ สองวันก่อน อดนึกสงสารลูกสาวของเพื่อนแก ไปเที่ยวผับกับแฟนหนุ่ม พอเที่ยวเสร็จ กะเดินไปทั้งสองคนจะเดินข้ามถนน เพื่อไปอีกฝั่งจะไปขึ้นรถ ปรากฏผู้หญิงโดนรถชนเข้าอย่างจังและเสียชีวิตคาที่ ตรงบริเวณนั้นต่อหน้าต่อตาแฟนหนุ่ม ตอนนี้นำศพของเธอ มาบำเพ็ญกุศล สวดพระพิธรรมที่วัดแห่งนี้และจะมีพิธีฌาปนกิจศพเธอในบ่ายวันนี้ ผมได้ยินดังนั้นก็ปฏิปต่อเรื่องราว และแอบตกใจกลืนข้าวไม่ลง คิดว่าน่าจะเป็นหญิงสาวคนเดียวกันกับที่ผมได้พบเจอวิญญาณของเธอในเมื่อคืน เมื่อกินข้าวเสร็จสับผมก็จ่ายเงินป้าและเก็บความสงสัย ว่าจะขับรถเข้าไปดูในวัด ขณะนั้นที่วัด กำลังนำร่างของเธอเคลื่อนออกมาเวียนเมรุสามรอบเพื่อจะทำพิธีฌาปนกิจศพ ผมขับรถเข้าไปเห็นชายหนุ่ม ยืนถือรูปร้องไห้ ผมคงคิดว่าคนนี้แหละเป็นแฟน เมื่อผมมองเห็นรูปของเธอ เป็นผู้หญิงคนเดียวกันกับที่ผมขับรถมาส่งเธอทั้งสองคืน ผมจำได้ดีและตกใจมากเกือบฉี่ราดเลยทีเดียว ผมคิดในใจ กูขับรถมาส่งผีทั้งสองคืนเลยเหรอวะ หลังจากนั้นผมก็ยกมือไหว้มองไปที่รูปของเธอ ขอให้เธอได้ไปสู่สุคติ อย่าได้มารบกวนและมาหลอกหลอนผมอีกเลย ผมจึงขับรถออกมา และคิดไปว่า เธออาจจะเสียชีวิตไปแบบไม่รู้ตัวว่าตัวเองตาย วิญญาณจึงล่องลอยไปทั่ว และอีกอย่าง เธอเสียชีวิตมาแล้วสามวัน ตรงบริเวณที่เธอโบกรถเรียกผม หลังจากนั้นผมบอกกับตัวเองว่าจะไม่ขับรถรับส่งผู้โดยสารในเวลากลางคืนอีก จะขับแค่ตอนกลางวันก็พอแล้ว ผมจึงไปตระเวนทำบุญให้กับเธอ เพราะผมก็สงสารเธอไม่ได้ ขอให้เธอจงไปสู่สุคติภพด้วยเถิด เรื่องราวก็มีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเล่าเรื่องผีตอนตีสอง ขอบคุณมากนะครับ